ปัญหาที่เรามักจะเจอในพื้นที่ชุมชนตามแนวชายแดนอย่างหนึ่งก็คือความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา และหนึ่งในนั้นก็คือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นั่นก็เพราะว่าเด็กๆที่นั่นแม้ว่าจะอาศัยอยู่ในเขตอำเภอเมือง แต่พื้นที่จุดนั้นเนี่ยห่างจากชายแดนเพียงแค่ สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และในยุคที่แทบทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยสื่อออนไลน์ พวกเขาเองก็อยากจะมีโอกาสในการที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอย่างเท่าเทียมเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆทั่วประเทศครับ
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาในโรงเรียนบ้านในสอยตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน กำลังร่วมกันแข่งขันเกม อาร์ โอ วี เพื่อหาตัวแทนไปแข่งขันในระดับจังหวัด แม้จะเป็นเกมในโทรศัพท์มือถือ แต่นักเรียนยืนยันว่า เกมออนไลน์ช่วยสร้างความสามัคคี เพราะต้องเล่นกันเป็นทีม รวมทั้งยังต้องใช้ความคิดวิเคราะห์ในการวางแผนเพื่อคว้าชัยชนะ
อืม
เพราะว่าเป็นอยากให้เด็กคิดค้น อยากให้เด็กมีการวางแผนอย่างนี้ครับ
อืม เป็นเกมอะไรครับ
เป็นเกมการรวมเป็นความสามัคคีครับ
อืม
เป็นความสามัคคีแล้วก็วางแผน
โรงเรียนบ้านในสอยอยู่ห่างจากชายแดนเพียง สิบหก กิโลเมตร แม้ความต้องการด้านเทคโนโลยีของเด็กๆ จะไม่แตกต่างจากเด็กในเมืองใหญ่ และหน่วยงานภาครัฐจะสนับสนุนอินเทอร์เน็ตชุมชนมาติดตั้งในโรงเรียน แต่จำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ค่อนข้างใช้งานมาอย่างยาวนาน และมีจำนวนไม่พอ
บางบางเครื่องนี่มันจะไม่เพียงพอต่อประชากรของนักเรียนค่ะเพราะมันจะมีน
อืมั
กเรียนสามสิบคนแล้วก็มีคอมพิวเตอร์แค่ยี่สิบห้าอย่างเงี้ยค่ะก็
มี
จะต้อง
อืม
ใช้ด้วยกันสองคนต่อหนึ่งเครื่องบ้างอย่างเงี้ย
อืม
ประชากรในพื้นที่บ้านในสอยร้อยละหกสิบเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ ที่เหลือเป็นชาวกะเหรี่ยงแดง เด็กๆที่เป็นลูกหลานกว่าร้อยละห้าสิบยังประสบปัญหาการไร้สัญชาติ
อืม
เด็กบางส่วนก็จะมาอยู่ในในพื้นที่ในในหมู่บ้านนะคะเรื่องเรื่องสัญชาติก็จะมีมาจากหลาย หลายปัจจัยค่ะอาจจะมาเพราะว่าพ่อแม่เป็นแรงงานนะคะอันนี้พ่อแม่ก็จะมี บัตรแรงงานไปนะคะแล้วก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ลี้ภัยสงครามมานะคะแต่ไม่ได้อยู่ในศูนย์อพยพนะคะแต่อีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่ในศูนย์อพยพค่ะ ค่ะก็ยังยังมีปัญหาเด็กไม่มีสัญชาติ
โรงเรียนบ้านในสอยใช้หลักสูตรการศึกษาแห่งชาติ เสริมด้วยหลักสูตรวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน แต่การอยู่ในพื้นที่ชายขอบ ทำให้การเข้าถึงเทคโนโลยี ยังเป็นความเหลื่อมล้ำที่เด็กๆยังต้องเผชิญ